ตอนที่ 8 มาแล้ว ความเดิมตอนที่แล้วในตอนที่ 7 จำได้หรือไม่ ใครที่ลงมาดูใหม่แล้วกดติดตามมาชอบชาลีกดติดตามด้วยกันเลย ไอ้นี่เนี่ย โอ้ย ตุ๊กตาสิงโตเต็มเลย อี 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 โอ้ย น่ารำคาญ โอ้ ปีนออกก่อน โอ้ย ล้อเลียนกูอีก บิน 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 ว้าว ว้า อันคือมังกร นี่คือมังกร ว้าว ว้า โอ้ ว้าว โอ้ย ยอหอ นี่คือรัสเซีย นี่คือโซเวียตไหน ชอบโซเวียตไหน ชอบโซเวียตไหม โซเวียตไหน โซเวียตเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน ชอบฟักยู นี่แน่ ก็เสียงโซเวียตเสนอทีบ ลูกเตะไปฆ่าโซเวียตนี่แน่ อ๋อ อ๋อ จำไม่ได้ โดนลูกถีบไปฆ่าโซเวียตไป เอาขวานไป โอ้ หายตัวมาแล้ว วิ่ วิ่ วบ เออ เจ็บ ตอนจะไม่ตายเนี่ย เจอเหยื่อคนใหม่แล้วว่ะ ล่าไก่แล้ว นี่ มีอะไร เฮ้ย กินเลย เข้ามากินดิ มากินดิ โอเค ตัดไป อ้าว ตีด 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 อะไรวะ ตูม อ้าว โคตรเจ็บเลย อีฮิฮิ โอ้ หน่อยแน่ มันไปแล้ว เอ้ย กระทืบมันหนีก่อน เฮ้ย เหี้ยแล้วทำไมไม่ซ่อมเลย เอ้ย เอ้ย ไหนคุณต้องมาเสียแน่ โอเคครับ แล้วอะไรอีกครับ นี่ฉีดเลย อ้าว อย่า ภารกิจสำเร็จ จับแม่ง ว้า อู้ นี่แหละโคตรเยี่ยม จริง แม่เกมโมซาโซลัส ว้าว เป็นวันที่อื่นละ ต้องหายไป เอนเดอร์ดราก้อนมาแล้ว แล้วมันว่า ย่า ก็ส้วม โอ้ วิว จบแล้ว ติดตาม EP ต่อไป ติดตาม EP ต่อไป บ๊ายบาย